คือวันนั้นเป็นวันที่ หลิวไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเพราะว่าไม่ได้ค่าขนมแล้วใช่ไหมคะแล้วทุกคนในบ้านเนี่ย
ครับ
ทะเลาะกัน
อืม
ทะเลาะกันเรื่องแบบ ค่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะก็คือค่าซื้อก๋วยเตี๋ยวแบบ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวที่เชียงรายมันก็ถุงละ40 บาทใช่ไหมคะแบบจะกินข้าวเที่ยงอ่ะทุกคนแต่ว่าแบบ
ครับ
ไม่มีเงินซื้อทะเลาะกันแบบทำลายข้าวของถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน <laughs> เพราะก๋วยเตี๋ยวถุงนึง
แค่นั้นเองเพราะอืม
ใช่ แล้วขนาดต่างจังหวัดที่มันไม่ได้มีภาษีอะไรไม่ได้มีแบบการนั่งแท็กซี่รถติดไม่ได้มีการแบบต้องมาใช้จ่ายหรูหรา
อืม
มันยังทะเลาะกันขนาดนี้เลยอะ
อืม
หลิวก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอะแล้วหลิวก็ไม่อยากจะอยู่แค่ตรงเนี้ย
ครับ
ไม่อยากแบบไม่อยากนอนแล้วแบบหลังคารั่วฝนตกใส่อะ
อืม
ณวันนั้นหลิวรู้สึกว่า ถ้าหลิวไม่จัดการตัวเองหรือไม่ทำให้ตัวเองไปมากกว่าเนี้ย
ครับ
หลิวจะอยู่แบบนี้ตลอดไป
วันนี้เราจะไม่ได้มาส่องหน้าเทรดกันหรือว่าเราไม่ได้มาดูกราฟกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมมีเรื่องราว story ที่น่าสนใจนะครับของน้องที่ผมได้รู้จักท่านหนึ่ง นะครับเรียกว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับแล้วก็หาโอกาสอย่างมากนะครับที่เข้ามาในกรุงเทพปัจจุบันนะครับน้องคนนี้สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้จากการที่ตัวเองไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายเลยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับได้ไปรู้จักแล้วก็ได้ฟังมุมมอง mindset จากเขา นั่นเองนะครับสวัสดีครับน้อง Talew คร
สวัสัดีค่ะพี่แบงค์
บ นะครับ
สวัสดีค่ะ Talew นะคะจากช่อง Talew Channel ค่ะ
Talew Channel ทุกคนอาจจะเคยเห็นอาจจะเคย
<laughs>
F เสื้อผ้าน้อง
อืม
Talew นะแล้วก็อาจจะเป็นแบบเรียกว่า follower ติดตามอยู่นะครับเพราะว่า follower น้องหลิวเนี่ยก็โหมีเยอะอยู่เยอะกว่าพี่
อืม <laughs>
<laughs> นะครับก็โอเควันนี้ หลายๆคนอาจจะเห็นน้อง Talew ในมุมการเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อืม
นะครับรีวิวถ่ายแบบต่างๆแต่ว่าวันนี้อยากให้ทุกคนได้รู้จักนะครับน้อง Talew ในอีกมุมมองหนึ่ง ที่ก่อนจะมาเป็นวันนี้ก่อนจะได้มาทำงานหลายๆด้าน
อ่าโอเค
นะครับ เรามีความทะเยอทะยานความ พยายามอะไรบ้างในการที่มาทำนะครับที่ก่อนอื่นเลยถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนน้อง Talew นี่เหมือนลูกคุณหนูมากเลยนะฮะ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
เหมือนแบบลูกคุณหนูเลยอ่ะ
โอ้โห
แบบว่า
หมดไปเยอะค่ะหมดไปเยอะ
หมดไปเยอะใช่ไหมเพราะว่าความสวยต้องใช้เงิน
อืมค่ะความสวยต้องใช้เงินนะคะทุกคน
โอเคครับก่อนอื่นเลยน้อง Talew ปัจจุบัน เรียนยังเรียนอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะหลิวยังเรียนอยู่ค่ะแล้วก็อายุปี22ปีค่ะ
22 ปี
22ปี
แล้วทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะแล้วก็มีธุรกิจทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองค่ะแล้วก็มีขายของออนไลน์ด้วยนิดหน่อย
อ่า ก็มีแบรนด์ตัวเอง
แล้ว ใช่มีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็มีขายของออนไลน์พวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับก็พี่อยากรู้จริงๆเลยว่าพื้นเพเราเป็นคนกรุงเทพไหมหรือว่าเป็น อยู่ที่ไหนมาครับตอนแต่เด็ก
อ๋อตั้งแต่เด็กหลิวเป็นคนเชียงรายค่ะคุณแม่เป็นคนเชียงรายคุณพ่อเป็นคนกรุงเทพค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนก็ไปอยู่หลายจังหวัดค่ะหลิวเป็นคนแทบทุกที่เลยพอเป็นคนทุกที่อะเวลาใครถามหลิวก็บอกหลิวเป็นคนทุกที่ค่ะแต่ก่อนก็ไปหลายจังหวัดค่ะตามคุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน
อืม เป็นคนทุกที่ อา ครับ
แบบภูเก็ตบ้างแบบขึ้นเหนือล่องใต้อยู่เนี่ยก็ทำมาหมดแล้วแต่ก็มาจบที่เชียงราย
อืมก็อยู่เชียงรายมายาวเลย
อืม ยาวเลยค่ะเหนือสุดเลยเหนือสุดเลยค่ะ
เหนือสุดเลย อืมโอเคแล้วตอนที่ในชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยอะไรคือจุดที่ทำให้เราเฮ้ยอยากจะมาอยู่กรุงเทพ
อืม
เพราะจริงๆดูก็ไม่นานมานี้เอง
อ่าจริงจริงๆก็ย้อนกลับไปก็4
อืม
ปี5 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
น่าจะเริ่มจาก ที่ครอบครัวไม่มีเงินค่ะ
อืม
เห็นหลิวอย่างนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วที่บ้านหลิวไม่ได้รวยนะทุกคน
ไม่ได้รวยอืม
ไม่ได้รวยไม่ได้ฐานะปานกลางไม่ได้พอมีพอกินนะคะเรียกว่าเป็นคนจนคนหนึ่งเลยนะคะทุกคน
อืม อืม
ทะเลาะกันเรื่องเงิน100 บาทเงิน40 บาทก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ได้
อืม
รู้สึกว่า ทำไมชีวิตฉันมันถึงได้แค่นี้ล่ะ
อืม
แล้วแบบความที่หรือเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเรียนเก่งแล้วก็แบบเป็นคนชอบเข้าสังคมอะค่ะทุกคนแบบเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยกล้าแสดงออกใช่ไหมคะ
อืม อืม อา ครับ
หลิวก็จะมีความคิดที่ไม่ค่อยเหมือนกับเพื่อนๆในกลุ่มเท่าไหร่
อืม
คนอื่นก็ที่ต่างจังหวัดนะคะที่บ้านหลิวเนี่ยทุกคนจะต้องอยากให้ลูกเป็นครูเป็นพยาบาลสิอ่ะเป็นพนักงานธนาคารสิดีนะ
อาข้าราชการ อืม
แต่แบบส่วนตัวหลิวคือหลิวอยากเป็นแอร์
อา
ตอนนั้นหลิวอยากเป็นแอร์นะคะอยากเป็นแอร์โฮสเตสซึ่ง
เพราะอะไรครับ
เคยดูในทีวีค่ะ
เออ
ในทีวีเคยคือเห็นโฆษณาของแอร์เอเชียนะคะมีแอร์ลากกระเป๋าใส่ชุดสีแดงทำไมมันสวยจังเลยอ่ะฉันอยากจะเป็นผู้หญิงคนนั้นจังเลย
อืม อืม
หลิวก็แบบเก็บมันไว้มาตลอดแต่คุณพ่อเนี่ยอยากให้หลิวเป็นวิศวะ
ครับ
เขาก็แบบพยายามให้หลิวแบบเรียนเลขตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่หลิวก็ไม่ได้ชอบอะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็คิดว่าแบบเอองั้นไปเป็นครูสิถ้าไม่ชอบไปเป็นครูเลยเรียนราชภัฏเชียงรายให้มันจบ
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่หลิวรู้สึกว่าถ้าเกิดหลิวอยู่แค่ราชภัฏเชียงรายหลิวก็คงจบมาเป็นครูเงินเดือน8,000 บาท เหมือนที่เพื่อนคุณแม่หลิวเป็น8,000
อืม
บาทเท่านั้น
อืมแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะหลิวไม่ได้อยากจะเป็นค่ะหลิวจริงๆแล้วหลิวทำตามที่บ้านมาตลอดนะคะ
อืม
หลิวก็เดินตามสายงานที่คุณพ่อวางไว้ให้
อืม
เรียนหนังสือตามที่คุณพ่ออยากให้เรียนนะคะหลิวก็
ครับ
เรียนวิทย์คณิตโอเคเรียนหลิวทำทุกอย่างตามที่ที่บ้านต้องการเลยแต่ว่า
อืม
มาฉีกจริงๆก็คือตอนม.5
เออยังไงครับอะไรคือจุดเปลี่ยนตรงนั้น
คือวันนั้นเป็นวันที่ หลิวไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเพราะว่าไม่ได้ค่าขนมแล้วใช่ไหมคะแล้วทุกคนในบ้านเนี่ยทะเลาะกัน
ครับ อืม
ทะเลาะกันเรื่องแบบ ค่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะคะคือค่าซื้อก๋วยเตี๋ยวแบบ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวที่เชียงรายมันก็ถุงละ40 บาทใช่ไหมคะแบบจะกินข้าวเที่ยงอ่ะทุกคนแต่ว่าแบบ
ครับ
ไม่มีเงินซื้อเสร็จทีนี้ก็ทะเลาะกันแบบทำลายข้าวของถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
อืม ก็รุนแรง
เพราะก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่ง
แค่นั้นเองเพราะอืมเข้าใจครับ
ใช่ แต่มันก็ชินนะคะเพราะว่าบ้านหลิวอะเป็นอย่างนั้นมาตลอดแบบทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องนี้ที่ทะเลาะคือเรื่องเงิน
อืม อืม
แล้วขนาดต่างจังหวัดที่มันไม่ได้มีภาษีอะไรไม่ได้มีแบบการนั่งแท็กซี่รถติดไม่ได้มีการแบบจะต้องมาใช้จ่ายหรูหรา
อืม
มันยังทะเลาะกันขนาดนี้เลยอะ
อืม
หลิวก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอะแล้วหลิวก็ไม่อยากจะอยู่แค่ตรงเนี้ย
ครับ
ไม่อยากแบบไม่อยากนอนแล้วแบบหลังคารั่วฝนตกใส่อะ
อืม
หลังคาบ้านหลิวรั่วนะคะแล้วหลิวก็นอนฝนตกใส่แบบอันนี้เป็นเตียงใช่ไหมคะเปียกไปครึ่งนึงละ
อืม อืม
หลิวนอนอีกครึ่งนึงอะ หลิวไม่ได้พูดเวอร์นะคะอันนี้มันจริงๆเพราะว่ามันอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะทุกคนมันไม่ได้มีแบบ
อืม
อะไรแบบมากมายขนาดนั้นอะ
อืม
เราบ้านตรงข้ามหลิวอะเขารวยมากเลย
อา
อันนี้บ้านหลิวนะคะเป็นแบบบ้านไม้ธรรมดาเลยค่ะแล้วหลังคาก็รั่ว
ก็เป็นหลังคาสังกะสี
ๆหลังคาเป็นหลังคากระเบื้องนี่แหละค่ะแต่มันรั่วแล้ว
อืมแต่มันอืมก็รั่ว
แล้วก็รั้วหน้าบ้านเป็นสังกะสี
ครับ
แล้วก็อีกบ้านหนึ่งอะโอ้โหแบบอลังการใหญ่มากมีรถเบนซ์จอดเรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันทำให้เห็นความแตกต่างไหมคะ
เนี่ยก็คือคนเรารู้สึกในตอนเด็กแล้วกันว่าเฮ้ยทำไมมันแตกต่างเหลือเกินตอนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะต้องมีจัดการเทศกาลแบบวันเกิดวันคริสต์มาสเขาก็จะจัดการเปิดเพลงกันแต่บ้านหลิวเป็น
อืม
ทะเลาะกัน
อืม
ทะเลาะกันแบบทะเลาะกันตลอดหลิวก็เลยรู้สึกว่าอยากออกไปจากจุดจุดนี้
ครับ
หลิวจะทำยังไงดีแล้วหลิวก็ เลยตัดสินใจว่าโอเคต่อไปนี้หลิวจะยืนหยัดด้วยตัวของหลิวเองแล้ว
อืม
ณวันนั้นหลิวรู้สึกว่า ถ้าหลิวไม่จัดการตัวเองหรือไม่ทำให้ตัวเองไปมากกว่านี้
ครับ
หลิวจะอยู่แบบนี้ตลอดไป
ก็คือช่วงม5
ช่วงม.5 ช่วงม.5
ครับ
ตอนนั้นก็เริ่มขายของแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้เงินจากที่บ้านละเอาสาหร่ายกดจาก
อืม
Shopee นะคะทุกคนมาขาย
เออ
ขายครูบ้างขายเพื่อนบ้างเด็กคนอื่นก็จะอายนะคะแบบเนี้ยเขาก็จะไม่กล้าขายใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นหลิวถามว่าหลิวอายไหมหลิวอายนะคะหลิวก็เป็นเด็กเหมือนกันหลิวว่าอายแต่ว่าหลิวไม่มีเงินค่ะทุกคน
อา อืม อืม
หลิวไม่มีเงินจริงๆแล้วหลิวก็รู้สึกว่าหลิวอยากแต่งตัวสวยเหมือนกับคนอื่นๆใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีใครมาซื้อให้หลิวอะ
อืม
งั้น
อืม
ขายสาหร่ายแล้วกันน่าจะมีตอนนั้น 200 บาท
หาเงิน ตั้งแต่ม5
หาตั้งแต่ม.5
อืม
หาตั้งแต่ม.5 ก็ขายครูขายเพื่อนก็หลอกหลอกเพื่อนในห้องมาเยอะ
เออ
แล้วก็นั่นแหละค่ะแล้วก็มาถึงจุดที่แบบโอเคตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นแอร์ก็ไปขอให้ครูที่เป็นฝรั่งที่โรงเรียนนะคะสอนหลิวเดินเข้าไปหาเขานะคะแล้วก็บอกว่า
อืม ครับ
ช่วยสอนหลิวหน่อยได้ไหมคะหลิวว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยแต่ว่าหลิวอยากเป็นแอร์นะคะตอนนี้คำว่า
อืม
morning หลิวก็เขียนไม่ถูก
เออ
คือทำยังไงก็ได้แบบให้หลิวแบบเก็บเงินจ่ายแบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแต่เขาแบบด้วยความที่เขาน่าจะเห็นว่าหลิวมีความตั้งใจ
อืม
เขาก็เลยสอนแบบให้หลิวมาพูดกับเขาทุกวันตอน5 โมงวันละแบบ1 ชั่วโมง2 ปี หลิวทำอย่างนั้นตั้งแต่ม.5 จนแบบเข้ามหาลัย
อืม
ใช่เขาเป็นคนที่แบบเรียกว่ามีบุญคุณกับหลิวเลยค่ะเขาเป็นคนที่ยืนหยัดให้หลิวว่าโอเคหลิวทำได้ หลิวสามารถเป็นแอร์ได้แล้วตอนนั้นหลิวอยากเรียนมกรุงเทพ
อืม อ่า
ดูห่างไกลไหมคะ
ห่างไกลก็คือจากเชียงรายมาอยู่
ในหลืบเลยอะในหลืบเชียงรายอะ
ก็คือไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองค่ะ
อยู่แบบลึกเลยตอนนั้น
อยู่ลึกอยู่ลึกเลย
อืม
แล้วก็แบบในโรงเรียนมันก็จะมีแบบโรงเรียนที่ดีที่สุดแค่แบบสองโรงเรียนที่แบบคนโดยรอบๆที่อยู่แบบบ้านนอกจะมาเรียนกันอะ
อ่า
แต่หลิวก็เรียนโรงเรียนนั้นเพราะว่าบ้านหลิวอยู่ใกล้
อ่า
แล้วก็ค่าเทอมแบบ700 บาทต่อปี
อืม
แต่บ้านหลิวทะเลาะกันนะคะเรื่องจ่ายค่าเทอม700 บาท
อืม
ทุกคน700 บาทมันดูเป็นเงินที่ น้อยไหมคะตอนนี้
มันก็ถ้าเทียบก็คือน้อย เหมือนกันแต่ว่าในระดับต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นเงินที่
มหาศาลเลยค่ะ
มหาศาลเพราะว่าเรื่อง พื้นฐานรายได้นะครับแล้วก็เรื่องกับ โอกาสทางอาชีพเนี่ยมันไม่เหมือนในกรุงเทพ
ใช่
แล้วก็เลยอะไรคือสิ่งที่ทำให้น้องหลิวตั้งธงแล้วว่าเฮ้ยอยากจะมาเรียนมกรุงเทพอยากจะมาเรียนที่นี่
น่าจะเป็นหลิวเลือกมากกว่าค่ะหลิวเลือกว่าโอเคหลิวจะเป็นคนที่รวย
น้องหลิวบอกว่าตัวเองก็ยังไม่ได้มีรายได้เยอะ
ใช่
นะครับแต่ว่าเรียนมกรุงเทพเนี่ยก็ต้องใช้เงินมากรุงเทพต้องใช้เงิน ถ้าพูดกันง่ายๆคือก็ต้องใช้เงินน่ะเอาพูดง่าย
อืม โอ้โหกรุงเทพนี่มองห่างไกลกับชีวิตหลิวตอนนั้นสุด
ๆมันก็คือแบบเป็น number one ในใจเราที่ตั้งแต่เรากำลังจะเข้ามหาลัยเนาะ
ๆใช่ค่ะ ใช่
เออแล้วทำไมเราถึงได้เข้าไปเรียนล่ะณวันนี้
ตอนแรกๆเลยนะคะหลิวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลิวต้องเรียนมกรุงเทพได้ยังไงบ้างแต่หลิวว่าเข้าใจว่า
อืม
มีทุนหนึ่งทุนที่เป็นทุนโรงเรียนที่มีแบบเขาเรียกว่าทุนพระราชทาน
อา
หลิวเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์15นะคะเป็นโรงเรียนแบบในหลวง
ครับ ครับ
มีทุนพระราชทานหนึ่งทุนที่ให้มากรุงเทพ
อืม
แล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะมันต้องเกรดเฉลี่ยแบบ3ขึ้นไปใช่ไหมคะใครได้เยอะสุดคนนั้นก็ได้ไปแต่ว่าหลิวได้ประมาณ3.33
ครับ อืม
ซึ่งหลิวก็รู้ทุนนั้น ถามว่าเสียใจไหม เสียใจสุดๆมีคนได้ไปก่อนนะคะเพราะว่าเขาเก่งกว่าก็เข้าใจแต่หลิวก็ไม่ยอมแพ้ค่ะด้วยความที่
ก็มีคนได้ไปก่อน อืม
ตั้งเป้าแล้วว่าจะเรียนที่นี่
อืมต้องได้
ปักตรงแล้วไหน search Google ซิมากรุงเทพมันหน้าตาเป็นยังไงนะตอนนั้นยังไม่รู้เลยซ้ำว่ามีตึกเพชรตึกอะไรอะ
ยังไม่รู้จักเลยมันคืออะไร
ไม่รู้แต่แค่ตั้งไปว่ามันแพงใช่ไหม
อืม
มันเป็นมหาลัยในฝันของใครหลายๆคนใช่ไหม
อืม
หลิวบอกที่บ้านว่าเมาอยากเรียนมากรุงเทพทุกคนบอกว่าหลิวทำเกินตัวไปหรือเปล่า
ก็คือที่บ้านเขามันก็ไม่ได้เห็นด้วย
ไม่มีใครเห็นด้วยเลยค่ะทุกคนด่าหลิวแบบจะหลิวจะไปขายตัวเพื่อไปเรียนเหรอ
เหรอ
ใช่ค่ะหลิวจะตั้งใจจะไปเป็นเด็กเสี่ยเหรอทำไมหลิวมีความคิดแบบนี้แบบไม่มีใครเคยสอนให้หลิวคิดแบบนี้นะ
อืม อืม
ทำไมไม่หัดทำอะไรอยู่ในพื้นฐานของตัวเอง ทำไม
เป็นได้แค่นี้
ใช่หลิวเป็นได้แค่เนี้ยทำไมไม่เรียนพัฒที่มันใกล้บ้าน
อืม
มีแต่คนถามทำไมแล้วก็มีแต่คนบอกว่าหลิวไม่สามารถทำได้แน่ๆหัวเด็ดตีนขาดก็ทำไม่ได้
อืม อืม
แต่หลิวก็ ไม่ได้สนใจอะทุกคนหลิวไม่ตอนนั้นด้วยความที่หลิวมีไฟมากๆว่าแบบหลิวจะไปเพราะหลิวไม่อยากอยู่กับชีวิตแบบนี้อีกแล้ว
อืม
หลิวก็เลยแบบโอเคเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษแล้วยังไงต่อหาข้อมูลมากรุงเทพมีทุนไหมสรุป ตอนนั้นสำหรับหลิวเหมือนโชคเข้าข้างอะ
อืม
มีทุนหนึ่งทุนชื่อว่าทุนผู้นำทางสังคมและสิ่งแวดล้อม
ก็เป็นคนทุนของมอกรุงเทพ
ทุนของกรุงเทพโดยตรงเลยเป็นทุนใหม่พอดีแล้วด้วยความที่แบบนี่มันคือทุนอะไรอะหลิวก็เลยไปนึกย้อนดูว่าเอ้ยหรือเป็นสภานักเรียนหรือเป็นพิธีกรหรือแบบ
อ๋อ อา
พูดสามภาษาหรือทำหลายอย่างหลิวก็เลยใส่ไปใน port เลยแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษจากคนที่เขียนคำว่า
อืม อา
morning ไม่เป็น เขียนภาษาอังกฤษเลยทั้งเล่มแล้วก็ให้ครูที่เป็นคนฝรั่งอะค่ะช่วยเช็คอีกทีหนึ่ง
อืม
เขียนทุกอย่างแล้วก็เขียนความฝันเขียนเป้าหมายเขียนเหตุผลว่าทำไมหลิวถึงอยากเรียนที่นี่
อืม
จน รอไป3 เดือนอะ
อา
เพื่อนๆเขาไปเรียนกันหมดแล้วค่ะทุกคนแบบเก็บข้าวของแบบไปเรียนแล้วไปใช้ชีวิตที่นู่นแล้วแต่ว่าหลิวยังอยู่บ้านอยู่เลยหลิวยังต้องตื่นตี
อา
2ไปช่วยน้าปิ้งขนมปังขายส่งอยู่เลย
อืม
แล้วตอนนั้นก็แบบที่บ้านก็บอกว่าไปสมัครเรียนราชภัฏเลย
อืม
เพราะว่าหลิวไม่มีทางได้หรอก
ไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้เขาบอกว่าคือน้าหลิวเป็นพยาบาลใช่ไหมเขาแบบเรียนเก่งที่สุดในอำเภอแล้ว
อืม
เขายังได้แค่มหาลัยแค่นี้แค่นี้เลยแล้วทำไมหรือเป็นแบบหรือเก่งมาจากไหน หรือเป็นแค่แบบตัวเล็กๆแค่นี้เอง
อืม
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นอันนี้คือคำพูดจากที่บ้านนะคะ
อืม อืม
จะคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือพูดแบบนี้นะ แต่หรือไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะคะหมายถึงตอนนั้น
อืม อืมณตอนนั้น
นะตอนนั้นนะคะแล้วก็แต่ด้วยความที่หลิวรู้สึกว่า หลิวเชื่อมากๆว่าโอเคหลิวจะต้องหลิวทำได้แน่ๆแล้วสิ่งนี้แหละมันเหมาะสมกับหลิวแล้วมันคู่ควรกับหลิวแล้ว
อืม อืม
หลิวน่าจะใช้แบบเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดอะ
เออ
ตอนนั้นใช้ไม่เป็นนะคะแต่ว่าครูที่เป็นฝรั่งอะเขาสอนให้หลิวอะนึก แล้วก็เชื่อในตัวเองแล้วหลิวก็นึกอยู่อย่างนั้น2
อืม
ปีฟังภาษาอังกฤษทั้งๆที่แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกี่ยวอะไรกับการไปเรียนมากรุงเทพไหมอะแต่ก็ฟังแล้วก็นึกนึกนึกแล้วก็แบบฉันอยากไปฉันไม่มีแผน
อืม
A แผน B ทั้งนั้น
ไม่มี no plan B
no plan B ค่ะแล้วก็แบบตั้งเป้าเลยตรงดิ่งอย่างเดียว
อืม
จนวันหนึ่งมีสายโทรเข้ามาว่าแบบน้องหนึ่งฤทัยใช่ไหมคะโทรจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะหนูผ่านสอบสัมภาษณ์นะคะโอ้โห
อืม
น่าจะแบบ รางวัลที่หนึ่งในชีวิตหลิวแล้วค่ะ
อา
หลิวถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นมหาลัยกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะเขาให้โอกาสเด็กบ้านนอกคนหนึ่งก็คือคนหนูเองตอนนั้น
อืม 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 อืม
ใช่
เรียกว่าก็เรียนมาแล้วตอนนี้อยู่ปีอะไรแล้วครับ
ปีสี่ค่ะทุกคนปีสี่แล้วนะคะจะจบแล้วก็ยังไม่หลุดทุนนะคะ
ปีสี่ ยังไม่หลุดทุนยังเป็นเด็กทุนอยู่
<laughs> ยังเป็นเด็กทุนอยู่นะคะ
นะครับก็เรียกว่าเท่าที่ผมฟังน้องตะหลิวนะครับเรียกว่าผ่านคำพูดหลายๆอย่างจาก
อืม
บางทีจากครอบครัวหลายๆอย่างซึ่งผมบอกงี้นะว่าไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่า ด้วยเราต้องเข้าใจว่าในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็มันคือสภาพสังคมสภาพแวดล้อม การมากรุงเทพคือเรื่องไกลตัวมาก
ใช่
ถูกไหม
คือเรื่องอันตรายค่ะ
คือเรื่องอันตรายเพราะว่าผมไม่รู้ว่าภาพจำ
อืม
คืออย่างไรในกรุงเทพนะครับแต่ก็ สิ่งที่ผมเห็นน้องหลิวคือน้องหลิวไม่ ไม่มองว่าตัวเองอะเป็นได้แค่นั้น
ใช่
คือมันต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยนะ
หลิวไม่เคยมองว่าตัวเองทำได้แค่นี้เลย
อืม
ตั้งแต่เกิดมานะคะนี่หลิวพูดแบบจริงๆเลยหลิวไม่เคยคิดว่า
ครับ
หลิวเป็นได้แค่นี้
อืม
หลิวไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้อันนี้ไม่เคยอยู่ในหัวหลิวเลยต่อให้ใครจะพูดก็แล้วแต่
อืม อืม
ขอแค่คนหนึ่งคนเชื่อในตัวหลิวอะก็คือหลิวเอง
อืม
หลิวแค่เชื่อในตัวเองขอแค่หลิวหนึ่งคนที่ยังยืนหยัดให้ตัวเองอะ
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดสำหรับหลิว
อืมและพอหลังจากที่น้อง Talew ได้มาอยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้โฮต้องปรับตัวอะไรเยอะไหม
อุ้ยเยอะมาก เด็กบ้านนอกคนนึงอะหูหลิวร้องห่มร้องไห้
เออปรับตัวอะไรบ้างครับ
<laughs> คือกรุงเทพมันแรกๆนี่หลิวร้องไห้น่าจะประมาณแบบ2-3 เดือนติดกันเพราะว่า
อืม ครับ
ไม่เคยห่างพ่อห่างแม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เคยห่างที่บ้านไกลไม่เคยมาอยู่คนเดียวไม่เคยขึ้นรถเมล์แล้วแบบโดนแบบโรคจิตแบบทำนี่หลิวเคยโดนโรคจิตบนรถเมล์ตอนนั้นหลิวแบบหลิวก็ไม่รู้เรื่องหลิวไปนั่งแบบหลังรถเมล์สุดใช่ไหมคะ
จริงเหรอครับ อืม ครับ
ก็มีแบบเหมือนเขาจะเป็นแบบโรคจิตเขาก็พยายามมาแบบแตะเนื้อต้องตัวหลิวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามคุยด้วยแล้วก็แบบ
เออ
พอหลิวลงรถเมล์เขาก็แบบลงตามอะไรเงี้ยหลิวต้องไปแอบอะไรเงี้ยอุ้ยตอนนั้นหลิวก็กลัวนะคะแล้วก็แบบอุ้ยทำยังไงดีหลิวก็เลยไปแอบ
อ๋อ เออ
คือแบบ
โอ้โฮชีวิตนี่มันดูตื่นเต้นตลอดเวลา
สำหรับหนู <laughs> จำได้ว่าแอบอยู่หลังกำแพงมอกรุงเทพอะค่ะตรงสตาร์บัคอะหรือไปแอบอยู่ตรงนั้นอะเพราะว่าแบบอุ้ยหลิวกลัวหลิวไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องไปอยู่ที่แบบที่คนเยอะๆอะอยู่มอกรุงเทพแต่ก็ขอแอบหลังกำแพงหน่อยตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงแล้วไม่มีภูมิคุ้มกันในใหญ่
อืม เออ แล้วก็ไม่มีใครที่รู้จักอยู่ในกรุงเทพด้วยเป็นตัวคนเดียวใช่ไหมตอนนั้นที่เรา
มีญาติค่ะ
อืม
ญาติพ่อแต่ว่าเขาไม่เอา เขาไม่
อืม ไม่ได้ยุ่งกับเรา
ยุ่งกับเราเขาจะก็ตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยู่คนเดียว
ก็เหมือนไม่ต่างจากการอยู่คนเดียว
ใช่
ก็เลยก็ต้องรอดในการเห็นผ่านโรคจิต <chuckles> คนโรคจิตหรือว่า
<laughs>
stalker
stalker
หลายๆอย่างมา
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็เริ่มทำงานที่
อืม
มอกรุงเทพเนี่ยแหละ
อืม
<laughs> ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะทุกคนก็ทำงานที่เท็กซัสมอกรุงเทพเป็นพาร์ทไทม์แล้วแบบก็รู้สึกว่าทำได้อาทิตย์หนึ่งเรารู้สึกว่าแบบอุ๊ย รู้สึกไม่อยากทำงานนี้ไม่ใช่ว่าเพราะว่าหลิวกลัวลำบากนะคะแต่ว่า หลิวรู้สึกว่าถ้าเกิดหลิวทำต่อไปแล้วหลิวจะมีอะไรดีขึ้นหลิวได้เงินวันละเท่าไหร่เองอะ300กว่าบาทเองอะ
อืม
แล้วไหนค่าห้องมันก็แบบปาไปแล้วแบบถูกสุดก็4,000แล้วอะ
ค่าหอเนาะตอนนั้น
ก็เลยแบบโอเคงั้นไปไกลหน่อย
อืม
ทำยังไงดีตอนนั้นน่ะไปซื้อกระโปรงนักศึกษาชีวิตเหลียวนี่เหมือนจะมีโชคดีหลายรอบนะคะไปซื้อกับนักศึกษาในซอยแล้วมีผู้พี่คนหนึ่งอะเห็น
ครับ
แล้วก็บอกว่าอ๋อน้องหลิวไปทำงานนี้สิเป็น PC ยืนห้าง
อืม
ตอนแรกหลิววิหลอกกูแน่เลยแม่กูบอกแล้วว่าแบบคนอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อนะ
เออ
เขามาหลอกหลิวแน่เลยแต่ด้วยความที่แบบ PC ยืนห้างเหรอวะได้วันเท่าไหร่ได้วันละ600 600ตอนนั้นเยอะมากนะพี่แบงค์สำหรับหลิวอะก็ตาว่างั้นขอ
อืม
add ไลน์ไว้หน่อย add ไลน์ไว้แล้วก็หลิวก็ไม่ได้ทักไปทันทีนะคะจะแบบจนแบบ ตอนนั้นไม่มีเงินจริงๆอะแล้วก็เลยทักเขาไปว่าสวัสดีค่ะนี่หนูที่หลิวนะคะที่เจอที่ร้านกระโปรง
อืม อา
หนูอยากทำงานที่พี่บอกค่ะมันเป็นยังไงเขาก็เอาหนูเข้ากลุ่มแล้วก็แบบไปหาที่แบบพี่ที่เป็นคนจ้างค่ะได้วันละ600ทำงานโลตัสรังสิต
อา
ครั้งแรก ได้600 บาทยืนอันนั้นนะคะ
กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
8 โมงถึง2 ทุ่ม
อา
พัก1 ชั่วโมง
ก็นานอยู่ <chuckles>
นานมาก <laughs> นานมากงานในห้างงานยืนนี่แบบ ทั้งน่าเบื่อทั้งเมื่อยทั้งต้องทำยอดต้องเก็บนู่นเก็บนี่แต่ตอนนั้นก็ยอมทำค่ะเพราะว่ามันเป็นงานที่ได้เงินเยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วตอนนั้น
อืม อืม ครับ
ก็ทำอยู่ประมาณปีกว่าๆค่ะ
อืม
จนชีวิต
เป็นปีเลยเหรอครับ
ทำเป็นปีเลยเพราะว่า
อืม
มันก็ได้600ใช่ปะถ้ายืนแมคโครก็เอาได้700
อา
แบบไปไกลหน่อยอ่ะได้800
อืม
แบบไปไบเทคไหมอ่ะได้1,500อะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็ค่อยๆขยับไปตามสถานที่หรือก็ค่อยๆขยับขั้นตามลำดับ
อืม
จน รู้สึกว่า ฉันไม่อยากทำสิ่งนี้แล้วทำไมมันถึงดูแบบอยู่กับที่จังเลย ตอนนั้นน่าจะปี2อะแล้วก็แบบ
อา ครับ
ก็เลยเริ่มไม่ทำงานอันนั้นนะคะแล้ว
เปลี่ยนงานจาก
อยู่ดี งาน
งานที่2เปลี่ยนเป็นงานอะไรต่อ
ไปเป็นมีคนจ้างมีคนทัก direct IG มาจ้างให้เหลือไปเป็นเขาเรียกว่า พริตตี้
เออ
พริตตี้แต่ไม่ใช่พริตตี้แบบเช็ดรถอะไรนะคะไปเป็นแค่พริตตี้ยืนถ่ายรูปกับเวลาที่มีแขกมาบูธเฉยๆ
อา อา
ได้3,000
โอ้ง่ายกว่าเดิม
ง่ายกว่าเดิมนะ
ได้เงินเยอะกว่าเดิมด้วย
ยืนเที่ยงถึงบ่ายสองเอง
เออ
ได้ถ่ายรูปเฉยๆเองไม่ทำได้3,000เฮ้ยมันได้3,000ว่ะมันทำเงินได้อ่ะแปลว่า
แป๊บเดียว อา
IG เรานี่มีคนเห็นนะคะมีคนเห็นเราสามารถมีศักยภาพทำงานอย่างนี้ได้
อา อืม
หรือก็เลื่อนเลย โอเคหรือทำอะไรกับ IG หรือได้บ้างอ๋อหรือแต่งตัวใช่ไหมอ๋อหน้าตาหรือประมาณนี้แบบคนชอบหรือแต่งตัวประมาณนี้คนชอบโอเคจัดเลย
อืม อืม
เต็มที่คือแบบซื้อเสื้อผ้าโอเคซื้อใส่แบบนู่นนี่นั่นก็ปั้นโปรไฟล์ IG ตัวเองขึ้นมาจากนั้นก็มีงานเข้ามาแบบเรื่อยๆแบบถ่ายแบบโพสต์หนึ่ง2,000
ครับ อืม
3,000
อืม
5,000 10,000ลง story 10,000อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะนะพี่แบงค์
อืม เยอะ
เยอะ ด้วยความที่ไม่ได้เอาเงินจากที่บ้านแล้วใช่ไหมคะแบบไม่ได้ให้เขามาจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้เท่าไหร่ก็
ครับ
แต่มันก็ไม่พอ <laughs> อยู่ในกรุงเทพ
อืม
ไหนจะมีเพื่อนอีกอะไหนจะแบบค่านู่นค่านี่
อืม ครับ
ค่ารถค่าเดินทางแล้วก็แบบค่าหออีกอะ
อืม
ไม่พออะทำไงดีอะแล้วก็แบบ ตอนนั้นน่าจะหมดน่าจะตังหมดตัวก็เลยเอาเสื้อตัวเองอะไลฟ์ขาย
อันนี้ skill เริ่มปลดล็อกเรื่อยๆตามจำนวนเงิน
ปลดล็อกตามจำนวนเงินที่หมดไป
โอเค
<laughs> โอเคก็คือแบบตอนแรกก็ถ่าย Facebook อะค่ะแล้วก็แบบโพสต์เป็นรูปลงขายแล้วก็แบบเฮ้ยขาย
อืม
Facebook มันได้เงินน้อยว่ะ
เออ
ตอนนั้นมี TikTok พอดีแล้วก็แบบเฮ้ยมีปุ่มไลค์หรือน่าจะเป็นคนแรกๆที่ขายเสื้อผ้า
ครับ
โอเคไลค์เลยแล้วก็ตั้งกล้องขายเลยสรุปมีคนดูแบบครั้งแรกน่าจะประมาณ300คนอะ
ไลฟ์ขายเลย 300คน
คือเยอะมากหรือตกใจหรือแบบเอาเช็ดชู่แบบกระดาษหมดก็เอาเช็ดชู่เขียนชื่อลูกค้าแล้วก็แปะแปะวางไว้อะ
อา
เฮ้ยมันทำเงินได้ว่ะมี
เออ
คนดูเราขายของมีคนชอบสไตล์ที่เราใส่เสื้อผ้า
อืม อา
จากนั้นก็แบบโอ้โห ก็ขายมาเรื่อยๆค่ะแบบไป F คนนู้นมาขายไปแบบ
ครับ
เคยไปที่ไหนนะที่แบบของถูกๆอ่ะปัฐาวิกร
อาตลาดปัด
ปัฐาวิกรมีรูปด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว insert รูปให้เดี๋ยวไม่เห็นภาพเออ
<laughs> เดี๋ยวส่งรูปให้ดู คือที่มันจะเป็นแบบกองผ้าแบบที่
เยอะๆเราต้องไปรื้อหา
เยอะๆแล้วก็ฝุ่นเยอะๆหรือขึ้นไปบนยอดนั้นอะเพื่อที่แบบหาเสื้อผ้าว่าตัวไหนใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้อะตัวละ 10 บาท
อา
เพื่อที่จะเอามาขายในไลฟ์ เพื่อที่จะหาเงินขายแล้วมันก็ขายได้ แล้วก็ค่อยๆขยับมาแบบเป็นแบบเอาแบรนด์เนมไหมกระเป๋าไหมโน่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บทีนี้
อืม อา
ขายเสื้อผ้ามันก็ได้เงินประมาณนี้นะ มันก็ <laughs> คิดต่ออีก
คิดต่ออีก เฮ้ยมันมีอะไรสุดกว่านี้ไหมเออ
เออได้เงินประมาณนี้นะไม่รวยขึ้นนะเนี่ยก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะแต่ไม่มีเงินเก็บ
อืม อา
แบบมีก็จ่ายหมุนของ
เพราะเงินมันต้องหมุน
หมุนของไม่มีเงินเก็บทำไง
ครับ
ทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วกัน
เออ
ก็ทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมาสั่งของจากจีนเข้ามานะคะแล้วก็
ครับ
เอามาแบบออกแบบเพิ่มดีไซน์เพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ขายเลยขายไปมีกางเกงวอร์มกับเสื้อคาร์ดิแกนแล้วก็เสื้อกล้ามขายไป3ล็อตหมด
อืม อืม เออล็อตละเท่าไรครับกี่ตัว
หนึ่งก็20ตัวไม่เยอะค่ะเพราะว่าหลิวไม่ได้ทุนเยอะ
อืม อืมก็ค่อยๆไป
แบบ แต่หลิวต้องแบบรอสั่งมาก็ต้องรอ20วันแล้วก็ต้องดูว่ามันใช้ได้ไหม
อืม ตามคุณภาพที่เราต้องการไหม
อืม ก็20วันไปสั่งตัดอีกดีไซน์อีกโอ้เดือน2เดือนข้ามกว่าจะได้เงิน
อืม
แล้วทำอะไรอีกอะที่มันได้เงินอันนี้ได้เงินช้าไปหน่อย
เออก็คือคิดต่ออีก
ก็คิดอีก
โอ้
คิดอีกเอา
อา
แล้วก็มีรุ่นพี่ที่รู้จักพอดีค่ะที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเงิน
ครับ อืม
เลยก็แบบด้านการเงินมันคือด้านอะไรวะเงินมันทำงานได้หรอ
อืม อืม
ตอนนั้นก็เด็กบ้านนอกยังเป็นเด็กบ้านนอกอยู่เหมือนเดิมถึงจะแบบมีขายของนู่นนี่นั่นมาแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบเงินมันทำงานได้หรอฮะ
อืม
CK คือใคร
เออ
forex เฮ้ยหลอกลวงปะวะ
เออ
ไม่ forex นี่ไม่ดีแน่ๆเลยก็เลย โอเคงั้นขอไปดูหน่อย
อืม
ว่าเขาทำอะไรกันนะคะหรือก็มันคือการเทรดทองคำค่ะอันนี้เริ่มเข้ามา
ครับ อืม เริ่มเข้ามาศึกษาแล้ว
เริ่มเข้ามาละศึกษา
แต่เห็นคนนู้นคนนี้เริ่มพูดเยอะขึ้นแล้ว
ใช่ก็แบบอุ้ยเขาแบบหมอพี่ทำเงินได้เป็นล้านแล้วครับเท่านี้เท่านี้หรือก็แบบ
อืม อืม
โม้ปะวะ
มันจริงเปล่าวะเออ
มันจะทำได้กูทำงานเหนื่อยจะตายกว่าจะได้เงินอะแบบโอ้โหก็เลยแบบขอดูหลิวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเทรดน่าจะ2
อืม
ปีแล้วมั้งคะก่อนที่หลิวจะตัดสินใจเข้ามาจริงๆก็คือทุกคนเทรดแล้วทุกคนมี
ครับ อืม
mindset ที่ไปข้างหน้า
ครับ
ทุกคนมีความคิดที่ทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
2 ปีที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนที่มีความคิดด้านการเงินอะ
ครับ
ชีวิตหลิวพลิกนะคะชีวิตหลิวแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยด้วยความคิดด้วยพลังงานรอบตัวจากก่อนหน้านี้ที่ทุกคนบอกว่าครอบครัวหรือทุกอย่างไม่สามารถเป็นไปได้เลย
อืม อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่ว่าที่นี่ในแบบ forex ในตลาดที่แบบเป็น community ของเราอะทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลย
ครับ
หรืออยากมีเงินล้านหนึ่งหรออยู่ทำแบบนี้ คือแบบหลิวก็แบบที่มันทำได้จริงๆหรอแล้วแบบ
อืม อืม
โอเคงั้นหลิวขอลอง
อืม
หลิวก็เรียนรู้ตั้งแต่หนึ่งเลยเริ่มเลยแบบ
พื้นฐาน
พื้นฐานเลยถึงหลิวจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเทรดหรือว่าจะพอรู้อะไรมาบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้จริงขนาดนั้นอะ
อืม ครับ
ก็เรียนเรียนตั้งแต่หนึ่งเลยเอาแบบแท่งเทียนเปิดยังไง sideway เป็นยังไงกราฟเป็นยังไงเขียนในสมุดเลยหรือจดในสมุด
กราฟเป็นยังไง อืม
จดจดจดทุกอย่างจนแบบตอนนี้ก็มาเริ่มเทรดแล้วให้เงินทำงานแล้วค่ะ
อืม อ่า
ทุกวันนี้หลิวทำงานน้อยลงเงินมากขึ้นนะคะ
อืม อืมเรียกว่าก็คือเริ่มต่อยอดเป็น
ใช่ใช่เริ่มต่อยอดเป็น
นะครับต้องบอกงี้ว่าจริงๆแล้วน้อง Talew เนี่ยไม่ได้โชคดีหรอกเท่าที่ฟังมาคือเป็นคนที่ คิดหาอะไรทำต่อยอดไปเรื่อยๆไม่หยุดนิ่ง นะครับจริงๆเนี่ยเราพูดกันแบบนี้เนาะจริงๆน้องเนี่ยทั้งเรียน ไลฟ์ขายเสื้อผ้าทำแบรนด์ นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น trader คือทำน่าจะ 5-6 อาชีพแล้วตอนนี้ที่นับมานะครับทำมาหลายอย่างมาก
<laughs>
เพราะว่าทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าความจนมันน่ากลัวมาก มันผลักให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่เหนือสุดเลย ต้องเข้ามากรุงเทพ
ใช่
นะครับเพื่อมาหาโอกาสใหม่ๆ พี่คิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่น้องดิวเนี่ยไม่ได้โชคดีแต่เกิดจากความตั้งใจแล้วกันไม่ยอมแพ้ ในโชคชะตาที่ฉันถูกกำหนดแล้วว่าฉันจะอยู่ได้แค่นี้แหละอยู่แค่ใน เชียงรายอยู่ในอำเภอเล็กๆเป็นครูซึ่งการเป็นครูไม่ดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความฝันของเราหรือไลฟ์สไตล์ที่เราอยากเป็น
อืมเป็นครู ใช่ มันแค่ไม่ใช่สิ่งที่หลิวอยาก
ดังนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากน้องหลิวนะครับไปเยอะมากวันนี้ซึ่งบางเรื่องผมก็เซอร์ไพรส์มากผมก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกวันนี้
<laughs>
นะครับแล้วก็ทีนี้อยากให้น้องหลิวเนี่ยฝากอะไรถึงกับคนที่ดูในคลิปนี้ว่าเฮ้ยน้องหลิวตอนนี้ทำช่องอะไรยังไงบ้าง
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะไปติดตามเพิ่มครับ
ก็ตอนนี้นะคะหลิวก็เริ่มมาแบบตั้งเป้าจริงแล้วนะคะว่าหลิวจะเป็น trader เนี่ยแบบให้มันเต็มตัวแล้วก็เอาจริงเอาจังกับด้านนี้นะคะก็ฝากติดตามช่อง Talew Channel ด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ทำ YouTube แล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวไปกดติดตามน้องๆก็ได้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นะครับแล้วก็จริงๆโหมีหลายเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นประสบการณ์และ skill ที่น้องน่าสนใจในการทำเงินในยุคนี้อย่างเช่นการปั้นแบรนด์การทำ
อืม
IG นะครับการปั้นช่อง
ใช่
personal branding ผมว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนในการทำด้านออนไลน์มากๆก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราเชิญน้อง Talew มา ในมุม part การสอนด้าน personal branding IG ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียนมาในคอมเมนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ขอบคุณ Talew มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับ นะน้องเขาเริ่มไลฟ์เริ่มฝึกฝนเนี่ยเริ่มไปพร้อมน้อง Talew เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมนะครับ Bank to Story นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามนะครับเราก็จะหาคนที่เรียกว่าเรื่องราวที่น่าสนใจคนที่ชนะตัวเองในแต่ละด้านคนที่ฝึกฝนจนประสบความสำเร็จ มาอยู่ในคอนเทนต์มาอยู่ในช่องของผม นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้อง Talew และขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ